รสชาติไทย
สวัสดีครับ กันพระสิทธิ์ศรีอภัยนะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ย่านพระราม 9 ซึ่งต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าย่านนี้มีของดีอย่างหนึ่งซึ่งก็คือร้านไก่ย่างพระราม 9 หรือพระราม 9 ไก่ย่างเนี่ยนะครับต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าร้านนี้เป็นร้านอาหารอีสานที่ได้รับรางวัลมิชลิน ผมบอกขนาดนี้เนี่ยทุกคนน่าสนใจกันแล้วว่าร้านนี้มีความอร่อยยังไงเดี๋ยวผมพาไปชิมครับตามมาครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในอ้อมกอดของมาสคอตของร้านแล้วซึ่งก็คือน้องไก่นั่นเองต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าวันนี้เนี่ยผมจะมาลองชิมทั้งหมด 4 เมนู เป็นเมนูที่ได้รับรางวัลมิชลินทั้งหมดเลย และที่สำคัญนะครับที่นี่เนี่ยเจ้าของเขาอะเป็นคนอุดรแท้ๆซึ่งแน่นอนครับรสชาติอาหารทุกอย่างเนี่ยออกมาแนวอีสานนัวๆแน่นอนไปครับเดี๋ยวผมพาไปนั่งรอที่โต๊ะ
รสชาติไทย
ตอนนี้นะครับเราก็ได้โต๊ะแล้ว พอเรามานั่งที่โต๊ะใช่ไหมครับเขาก็จะมีเมนูแบบนี้มาให้4เมนูที่ผมจะสั่งเนี่ยเป็นเมนูที่ได้รับรางวัลจากมิชลิน ถ้าเราสังเกตนะครับ มันจะมีสัญลักษณ์ของมิชลินอยู่ข้างหลัง น้องบลูมอง บนโต๊ะของเราเนี่ยมันจะมีเลขโต๊ะอยู่เราก็ใส่ไปของผมคือโต๊ะ C63 เอาไก่ย่างหนึ่งลาบเป็ดคอหมูย่าง และตำไทยถั่วกระจก ผมติ๊กทานที่ร้านไปพอติ๊กเสร็จก็กด call เรียกพนักงาน แล้วเดี๋ยวพนักงานเขาก็จะมาหาเราเพื่อรับออเดอร์ครับ นี่ครับขอบคุณครับ
รสชาติไทย
ตอนนี้เราก็ได้เมนูอาหารที่เราสั่งไปทั้งหมดมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตอธิบายคร่าวๆก่อนแล้วกัน ที่อยู่ข้างหน้าผมนะครับ อย่างแรกเลย main course ของเราเนี่ยคือไก่ย่าง ซึ่งไก่ย่างที่นี่เนี่ยเขาจะไม่แยกขายเขาจะขายเป็นตัว ตัวนี้นะครับ 170 บาท อันหนึงคือน้ำจิ้มไก่อันหนึงคือน้ำจิ้มแจ่วนะครับ แล้วก็อันต่อมาก็คือส้มตำอันนี้คือส้มตำไทยถั่วกระจกเขาไม่ได้ใช้เป็นถั่วลิสงธรรมดานะครับ ที่นี่เขาจะใช้เป็นถั่วกระจก ซึ่งเขาบอกว่าถั่วกระจกเนี่ยมันจะมีน้ำตาลเคลือบกับน้ำตาลอยู่แล้ว มันจะทำให้ตัวส้มตำมันมีรสชาติออกหวานขึ้นนิดนึง แล้วก็กลมกล่อมน่าทานครับ ตามมาด้วยชามต่อไปนะครับ ก็คือเดี๋ยวขออันนี้อันสุดท้ายแล้วกัน ก็คือลาบเป็ดลาบเป็ดเนี่ยครับอยู่ที่ราคา 90 บาท เป็นสูตรอุดรแท้ๆเลย ตามมาด้วยอย่างสุดท้ายนะครับ ก็คือคอหมูย่าง คอหมูย่างชามนี้อยู่ที่ 120 บาทครับ ถ้าเกิดว่าใครเห็นเหมือนที่ผมเห็นตอนนี้นะ ผมบอกเลยเนื้อฉ่ำเน้นๆ ผมลืมบอกราคาไปอย่างหนึงก็คือส้มตำใช่ไหมครับ ส้มตำเนี่ย 60 บาทครับ ราคาไม่แพงเลย งั้นเดี๋ยวเราเริ่มที่จานแรกเลยแล้วกันก็คือไก่ย่างบอกเลยว่าไก่ที่นี่เนี่ยผมชอบมาก เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยผมเริ่มออกกำลังกายมากขึ้นก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือไก่เขาเนี่ยลีนเน้นๆทีเด็ดของไก่ย่างตัวนี้นะครับ คือหนัง เดี๋ยวเราขออนุญาตปอกลอกน้องหน่อยเนาะ จิ้มน้ำจิ้มฉ่ำๆด้วย ตัวหนังกับส่วนที่ติดเนื้อของเขาเนี่ยรสชาติมันจะไม่เลี่ยนนะครับ คือมันจะไม่ได้มันบอกเลยน้ำจิ้มไก่ที่เนี่ยคือดีมาก ดีมากๆรสชาติอร่อยด้วย คือผมบอกไว้ก่อนนะว่า ถึงแม้ตัวไก่ย่างเขาจะดูแห้ง แต่เนื้อฉ่ำมาก ไม่แปลกใจเลยที่เขาได้รับรางวัลมิชลิน อันนี้คือรสชาติของไก่และการทำของเขาอะเหมาะสมแล้วที่เขาได้ครับ อย่างต่อไปนะครับก็คือ ส้มตำไทยถั่วกระจก เราลองคลุกหน่อยเพราะว่าแน่นอนครับทานส้มตำเนาะเราก็อยากได้ ส่วนที่โดนน้ำข้างล่างด้วย คือผมมองว่ามันก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่ดี ที่เขาใช้ตัวถั่วกระจก ใส่ในส้มตำแทนถั่วลิสงคั่วธรรมดา มันก็เหมาะกับการเป็นอาหารว่างที่ดี และที่สำคัญคือไม่ต้องสั่งเผ็ดมาก เราสั่งอันนี้ผมสั่งเผ็ดกลาง ซึ่งผมว่ารสชาติมันก็กลมกล่อมดีครับ อร่อยอร่อยมาครับ เมนูต่อไปเนี่ยพลาดไม่ได้ ซึ่งก็คือลาบเป็ด มาดูกันนะครับว่ารสชาติจะแซ่บนัวขนาดไหน
ไปเลยครับเคี้ยวเลยครับ เป็นไงคะ
มันจะมีสิ่งหนึ่งที่ผมแปลกใจมากๆเลยก็คือตัวเป็ดของเขาอะมันไม่ได้เป็นเป็ดที่ถ้าเราเคยกินลาบเป็ดเนาะบางที่เป็ดมันจะเป็นเป็ดติดมัน ที่เนี่ยเป็ดไม่ได้ติดมันเป็นเป็ดเนื้อล้วนๆถ้าใครเป็นคนที่ชอบทานลาบเป็ดอยู่แล้วอะครับ แล้วไม่ชอบอะไรที่มันมันๆแนะนำอร่อย ซึ่งมันยังมีความนัวอยู่นะอร่อยมากครับ เมนูสุดท้ายก็คือคอหมูย่าง ซึ่งเป็นเมนูที่ผมเฝ้ารอมากๆ ซึ่งเมนูตัวคอหมูย่างอันนี้นะครับ มันมีความพิเศษอย่างหนึ่งของเขาเนี่ยจะเป็นส่วนของสันคอแท้ๆ พอเรากัดไปคำแรกนะครับ เราสามารถแยกได้เลยว่าตัวรสชาติของเขาอะแตกต่างจากที่อื่นจริงๆ คือปกติเวลาเราทานคอหมูย่างเนาะตัวเนื้อมันจะนุ่มๆมันๆแบบเหนียวๆหน่อยๆ แต่ที่เนี้ยมันนุ่มอย่างเดียว นุ่มและหอมด้วยรสชาติอร่อยมากๆนะครับ ถ้าเกิดใครมาผมแนะนำเลยจานนะเป็นจานที่ขาดไม่ได้ อร่อยอร่อยจริงๆ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครมาแถวย่านพระราม 9 แนะนำนะครับว่าให้ลองแวะมาลองทานดูก่อนที่ร้านพระราม 9 ไก่ย่าง อย่างที่บอกไปครับทุกอย่างที่เป็นอาหารที่ผมสั่งมาเนี่ยอร่อยมากๆ แล้วก็เป็นรสชาติที่ผมบอกเลยว่าถ้าเกิดคุณไปทานร้านส้มตำทั่วไป คุณจะไม่ได้ลองทานรสชาติแบบนี้แน่นอน นั่งอยู่ตรงผมเนี่ยด้านขวาของเรามีสิ่งยั่วยวนใจอย่างซึ่งก็คือขออนุญาตให้ตากล้องแพนกล้องนะครับ ทองม้วน
พูดได้เลย
ซึ่งทองม้วนเนี่ยผมบอกเลยว่า เขานั่งทำอยู่ตรงเนี้ย
เดี๋ยวเราใช้ภาพเดิม
แล้วกลิ่นมันก็ตีเข้าจมูกเราตลอดอะคือมันรู้สึกได้เลยว่า ถ้าเราทานข้าวเสร็จอะขากลับ ต้องซื้อแน่นอน ซึ่งตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเดินออกไปซื้อก่อนดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวจะซื้อไปฝากทีมงานที่ออฟฟิศด้วย ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ด้านหน้าของสิ่งที่ยั่วยวนจิตใจของเราระหว่างการถ่ายทำมาพักหนึ่งแล้ว ตอนนี้นะครับคือทองม้วนสด ก็ขออนุญาตสั่งชิ้นหนึ่งครับ ขอบคุณครับ นี่ครับ อันนี้เนี่ยคือทองม้วนสด มันอาจจะดูไม่ร้อนนะ แต่ว่าตอนนี้มันร้อนมากเลยข้างล่างเนี่ย เดี๋ยวผมลองชิมชิ้นหนึ่งขออนุญาตใช้มือนะครับ นี่ ชิมเลย
เป็นไงคะ
คือรสชาติมันจะกรุบๆมันกรุบๆด้วยเนื้อมะพร้าวนั่นแหละครับ แล้วก็ราคาอยู่ที่ 35 บาท สามารถซื้อไปฝากคนที่บ้านได้ด้วย ก็ถือว่าราคาไม่แพง แล้วก็สามารถนั่งทานที่โต๊ะได้เลย แล้ว EP หน้าผมจะพาไปชิมที่ไหนรอติดตามกันนะครับ